สวัสดีครับทุกๆคนครับ วันนี้มาอยู่ที่สวนลำไยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการถอดลูกลำไยนะครับ ออกจากก้านนะครับ ออกจากควั่นของมันนะครับ วิธีการก็จะดึงแบบนี้นะครับ มันจะมีตะปูนะครับที่ตอกกับไม้นะครับ เป็นไม้กระดานนะครับ ใช้ตะปูในการตอกนะครับ เอามาขูดกับตัวตะปูนะครับ เอามาดึงขึ้นนะครับ ลากขึ้นนะครับ มันก็จะหลุดออกจากควั่นนะครับ ออกจากก้านมันง่ายๆนะครับ ตอกเหล็กตอกตะปูนะครับ ให้มันโค้งรับกันแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงลากขึ้นไปนะครับ มันก็จะหลุดออกนะครับ ถ้าช่วงที่ อากาศที่มันร้อนๆนะครับ มันจะไม่แตกนะครับ แต่ถ้ามันโดนน้ำฝนมาใหม่ๆนะครับ ใช้วิธีแบบนี้มันจะแตกนะครับ เวลาเราดึงนะครับ มันจะแตกง่ายนะครับ แต่อันนี้ อากาศมันก็อากาศช่วงที่ฝนไม่ตกนะครับ มันก็จะ ดึงง่าย มัน ลูกมันไม่แตกนะครับ ก็เอาวิธี การนะครับ วิธีการถอด ลูกลำไยนะครับ ออกจาก ควั่นออกจากก้านของมันนะครับ ไม่ต้องบิดออกทีละ ลูกทีละลูกนะครับ มัน จะช้านะครับ หลังจากที่ ดึงออกเสร็จนะครับ ก็จะเอาไปขายนะครับ ขายเป็นลูกแบบนี้นะครับ เอาไปร่อนนะครับ ตามไซส์ตามเกรดนะครับ แล้วก็ถ่ายบรรยากาศสวนลำไยนะครับ นี่มาให้ดูกันนะครับ ลำไย สวนนี้นะครับ เป็นลำไยปลอดสารนะครับ ไม่ได้พ่นยาไม่ได้พ่นสารอะไรนะครับ กินได้นะครับ กิน ปลอดภัยนะครับ รับรองว่าปลอดภัยนะครับ นี่นะครับ ลำไยสดๆจากสวนนะครับ เป็นลำไยปลอดสารนะครับ ไม่ได้พ่นยาไม่ได้พ่นสารอะไรนะครับ ปีนี้ รสชาติหวานฉ่ำเลยนะครับ ผมกินจนอิ่มเลยนะครับ แกะดูนะครับ นี่ แกะให้ดูสดๆนะครับ เดี๋ยวผมกินให้ดูเลยนะครับ แกะด้วยปากเลยนะครับ นี่ฮะ สดๆนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ จากสวนนะครับ ปลอดภัยนะครับ ไม่ได้พ่นสารไม่ได้พ่นยาอะไรเลยครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ กลับมาพบกันได้ใหม่นะครับ ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
ขายโลซ้ายไม่ได้ขายเลย